part ที่สองนี่ก็จะมาเล่นรถกันอันนี้เล่นในบ้านใหญ่ก่อน พี่ช่วยไหม อันนี้ใส่ถ่านแล้วความจริงเล่นไปแล้วด้วย ระวังหล่นนะเสากาดพี่ทำให้ไหม
แล้วเสาอากาศ
มันอาจจะมืดกว่านั้นหน่อย เพราะว่านั้นเราใช้ไฟ เสียงมันอาจจะซีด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 หน่อยนะคะ จะถือกล้องให้พี่หน่อย นี่ก็ประกอบเสา เอายาวไหมหรือจะเอาประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้แหละ
ยืดป่ะ โอเค เปิดสวิตช์เดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องถือกล้องก่อน
อ่ะ
ถือกล้องก่อนนี่ก็เปิดสวิตช์ เนี่ย แล้วก็เปิดที่รถ นี่ก็จะเป็นไฟประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนี่คือบิ๊กฟูดเนาะ ไหนเราเราเอาไปปีนกำแพง เดี๋ยวห้ามห้ามเลี้ยวนะ ตรงอย่างเดียวเลย มาดูกันซิเขาบอกว่ามันปีนกำแพงได้ ไปเลย เดี๋ยวนะ แค่ห้ามห้ามหมุน ท่อ ก็จะตีลังกาลงมาอย่างนี้ไหนไหน เดี๋ยวพี่น้องเพียลองมาถือกล้องดิ เพราะว่าเห็นคนที่ร้านเขาทำอ่ะอะถือกล้องเดี๋ยวพี่จะลองเล่น คลิปนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึง เฮ้ยยกได้แล้ว อ้าย
เหมือนมันเต้นเลยโอ้
มันไปไม่ได้ เต้นละ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ ดินกันเลยนะคะ
อันนี้ก็เรื่องของ
เคเล่นกับดิน
การเจาะเลือดนะครับ
ไปหาคิดมาดเอาไปหาคิดมาด
ที่ทางอสม
<laughs> โอ้ยตีลังกา
เมื่อวันนี้นะครับ
เอาไปเล่นกับคิดมาด
ก็คือตัวคนน้อยไปหน่อยนะครับ
คิดมาด
ที่ตั้งแต่อายุสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ อันนี้
เฮ้คิดมาดงงคิดมาดหนี
นะครับ วันพุธนะครับก็ทาง
คิดมาด
อสมทางหมอนะครับเพื่อนก็จะอนุโลม
ยกล้อยกล้อเดียวได้ด้วยพี่แป้น
เจาะเลือดนะครับ ท่านใดนะครับ
ลองลองเอาให้มันนั่งแล้วก็หมุนดิ
ที่จะเจาะ เลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อย
เพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาให้มันนั่ง
ตรวจดูเบาหวานนะครับ
ไปเลย
ของท่านนะครับ
หมุนหมุนล้อ
อันนี้ เอาอันนี้พันซาวขึ้นไปนะครับอันนี้พันซาวขึ้นไป ต่อจากจุด ที่จะเจาะเลือดตรวจเบาหวานความดันนะครับก็อยู่บ้าน
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
น้องกิ๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกอาเฉิน
บ๊ายบาย
ท่านใดจะอยาก